อันนี้เราซักให้ท่านดูจริงๆนะแบบ real real life ไม่มีการ fake ใดๆทั้งสิ้นออกคือออกไม่ออกคือไม่ออก โอเคครับผมมาเลยฮะ ปรับเข้าไปนี่นะครับพอไหมฮะโอเค มาดูกันมันออกจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้เพราะว่า ต้องบอกเลยนะพริกเผานี่ไม่ธรรมดานะครับ ผมยังไม่เคยลองนะครับอันนี้ลองกับท่านผู้ชม พร้อมๆกับผมไปเลยนะฮะนี่โชว์ให้ท่านดูหน่อยว่าเป็นยังไงครับเสื้อตัวนี้โอ้เป็นยังไงอีกหน่อยครับน่านนะครับ จุดที่น้ำยาซักผ้าลงไปเนี่ยมีการเปลี่ยนสีเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วหลายคนบอกว่ามันต่างกับน้ำยาปรับผ้านุ่มทั่วไปอย่างไร น้ำยาปรับผ้านุ่ม Wash World เราไม่ต้องแช่ครับผม จับเวลาลง 1 2 ขึ้นเลยครับ ใครที่ใช้แล้วอย่าว่าแต่45 วันเลยนะฮะ60 วันคุณเอาเสื้อออกมากลิ่นยังมีเหมือนเดิมเลยสวัสดีครับผมดร.ออฟ CEO Wash World นะครับวันนี้อยู่ที่บ้านผมเองแล้วก็ผมได้มีเวลานะครับที่จะมานั่งคุยกับ FC ทุกท่านนะครับของ Wash World ของเรานะครับบริษัทที่ เป็นผู้นำด้านตู้เทคโนโลยีตู้น้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มหยอดเหรียญชนิดน้ำนะครับ แล้วก็เป็นตู้ที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าเดียวและเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับกว่า100 แห่งแล้วนะครับอยู่ทั่วประเทศนะครับวันนี้นอกจากเราผลิตตู้แล้วเรายังเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของน้ำยาซักผ้าและปรับผ้านุ่มด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตให้ท่านดูว่า หลายๆคนสงสัยว่าน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับวันนี้เดี๋ยวได้มาโชว์สดๆเลยก็แล้วกันว่าประสิทธิภาพของน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มของ Wash World ของเราเนี่ยมันมีคุณสมบัติในเรื่องของการทำความสะอาดอย่างไรในความหอมอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแบบชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะวันนี้นะครับ ผมมีตัว เทสนะครับที่เป็นต้องบอกว่าเป็นซอสต่างๆนะครับเรายังมีสีด้วยนะครับ ดินที่เป็นปุ๋ยสีดำด้วยอันนี้ออกยากมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเราจะทดสอบกันแบบสดๆร้อนๆเลยขั้นตอนแรกนะครับน้ำยาซักผ้าที่เป็น original ของเราที่อยู่ในตู้ทั่วประเทศของเรากว่า100ตู้นะ เราจะเอา ซอสมะเขือเทศ นะครับเทลงไปก่อนนะครับ ไว้มุมนึงครับ ซอสมะเขือเทศนะครับเทลงไปครับอีกครับไม่ต้องกลัวครับ บีบลงไปเลยนะครับโอเค ตามด้วยซอสพริกไปเลยครับ นี่ฮะซอสพริกครับผม โอ้โหตัวนี้มีน้ำมันด้วยนะครับซอสพริกตัวนี้น้ำมันเป็นพริกเผาด้วยนะฮะ แล้วก็เอาสุดท้ายครับเป็นซอสนี่ครับซอสดำครับซอสพริกไทยดำครับผม ตัวนี้ครับ โอเคนะครับขยำมาเลยครับ นะครับ อ่ะ โอเคพอสมควรนะครับโหซอสพริกน่าจะออกยากพอสมควรนะครับ วางตรงๆเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำยาซักผ้าเทลงไปก่อน นะครับนี่นะครับโอ้โห อ่ะน้ำยาซักผ้าเทลงไปก่อนครับ โอ้ยเดี๋ยวเราจะต้อง มาดูกันมันออกจริงหรือเปล่านะครับตรงนี้เพราะว่า ต้องบอกเลยนะพริกเผานี่ไม่ธรรมดานะครับ ออกยากพอสมควรเลยแหละ นะครับ โอเคครับผม จะลองซักกันดูก่อนนะฮะ เนี่ยฮะลูกค้าลองดูส่วนผสมสำคัญสิครับสารสำคัญดีครับ มีทั้งน้ำตาลกระเทียมพริกแดงเกลือนะครับน้ำมันถั่วเหลืองใบกะเพรา โอ้โหสารกันเสียทุกอย่างตรงนี้ครับ มันเป็นตัวที่ต้องบอกว่าหินสุดๆเลยสำหรับ วงการการซักผ้านะครับคุณเจอ พริกที่เป็นพริกแช่ พริกเผาสีแดงเข้าไปเนี่ยนะครับ คุณรู้เรื่องเลยนะครับโดยเฉพาะบนเสื้อสีขาวนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูเสื้อหน่อยครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนี่นะครับ ขาว 100% เต็มนะครับไม่มีความเหลืองเหลือเหลืออยู่เลยนะฮะโอเคนะครับอันนี้ผ่านนะครับ โอ้โหพอๆกับหมึกเลยนะฮะนี่นะครับเราใช้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผม ที่เป็นน้ำยาซักผ้านะครับของ Wash World อันนี้ผมแบ่งออกมานะครับ กลิ่นนอกจากกลิ่นหอมแล้วกลิ่นยังติดทนนาน 45 วันนะครับใครที่อยากจะทราบถึงส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมไฮไลท์นะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้มีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพที่มากกว่าท้องตลาดทั่วไปหลายแบรนด์มีสารสำคัญที่มากกว่านะครับโอเคครับผม อันนี้ผ่านครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาดูนะครับใน การสาธิตนะครับอีก2อย่างก็แล้วกันนะวันนี้เราให้ดู2อย่างที่มันหินเลยไอ้ที่แบบธรรมดา baby เราไม่ต้องมาดูกันนะครับเรามาดู สิ่งที่มันต้องบอกว่าออกยากจริงๆจากเสื้อผ้านะครับ สำหรับใครที่เป็นคอกาแฟนะฮะจะรู้ดีเลยว่าวันนี้กาแฟนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ต้องบอกว่าออกยากสุดๆนะครับเราลืมกาแฟไว้บนโต๊ะหรือว่าอะไรแล้วเสื้อไปโดนหรือกาแฟหกใส่เสื้อแม้แต่ว่ากาแฟที่อยู่ขอบล่างแก้วก้นแก้วแล้วไปวางทับบนเสื้อเนี่ยนะฮะก็ออกยากแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอะไรกันนะว่าน้ำยาซักผ้าของเราเนี่ยมันมีปฏิกิริยาต่อสารสิ่งเหล่านี้อย่างไรนะครับผมเลยนะครับโอ้เป็นยังไงอีกหน่อยครับน่านนะครับ แล้วเราจะเอาตัวผลิตภัณฑ์ Wash World เทลงไปเป็นเส้นแล้วเดี๋ยวจะดูนะครับว่ามันจะสีมันจะเปลี่ยนเลยทันทีนะฮะ เทลงไปเลยเป็นเส้นโอเคนะครับพอแล้วครับ สังเกตได้ไหมครับว่า จุดที่น้ำยาซักผ้าลงไปเนี่ยมีการเปลี่ยนสีเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วไม่เชื่อเดี๋ยวลองให้เอามือ ถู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 ขยี้ให้ทั่วฮะ เป็นยังไงฮะเห็นการเปลี่ยนสีเปลี่ยนแปลงไหมฮะ จากเมื่อกี้ กาแฟที่เป็นสีออกเข้มๆตอนนี้จะเป็นสีขาวแล้วครับผมอ่ะทีนี้เราจะมาซักกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองซักกันเลยนะว่าไอตัว กาแฟ นะครับกับน้ำยาซักผ้า Wash World มันจะมี ประสิทธิภาพอย่างไรนะครับที่ทำให้กาแฟตัวนี้นี่แทบจะไม่ได้ซักเลยนะเนี่ยสีก็จะออกหมดแล้วนะฮะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับในท้องตลาดของเราเนี่ยนอกจากเรามีน้ำยาซักผ้าที่เป็นตัว Wash World สี Original แบบนี้แล้วนะครับเรายังมีน้ำยา Wash World ที่เป็น Auto Feed แล้วก็ยังมีน้ำยาซักผ้าที่เป็นแบบซักโรงแรมซักอุตสาหกรรมด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Auto Feed สำหรับเครื่องที่จ่ายน้ำยาอัตโนมัติตามท้องตลาดทั่วไป ที่เป็นสะดวกซักก็ดีโรงแรมก็ดีโรงงานก็ดีส่วนสีม่วงกับสีฟ้าเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เราใช้ใน การซักผ้ามือหรือการซักผ้าด้วยเครื่องนะครับซักผ้านะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็แล้วแต่ สารสำคัญที่สำคัญมากๆในการทำความสะอาดและทำความ ชะล้างสิ่งสกปรกนะครับหรือกลิ่นต่างๆ ก็ยัง standard เท่าเดิมถึงมาตรฐานของ Wash World นะครับ นอกจากนั้นแล้วเรามีผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มด้วยที่เห็นข้างหลังนี้นะครับหลายสูตรหลายกลิ่นนะครับเราจะมีตัวท็อปที่มีกลิ่นหอมยาวนานถึง45วัน ใครที่ใช้แล้วอย่าว่าแต่45วันเลยนะฮะ60วันคุณเอาเสื้อออกมากลิ่นยังมีเหมือนเดิมเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเสื้อกันก่อนนะครับนี่เป็นยังไงฮะ เมื่อกี้กาแฟหกใส่นะครับเอาข้างหน้าให้ดูหน่อย นี่นะครับ ขาวจั๊วะนะครับขาวจั๊วะผ่านครับผ่านครับ โอเคต่อไปเราจะเอาเศษขี้ดินเสื้อที่เปื้อนขี้ดินนะครับหลายๆคน ที่มีลูกนะครับหรือว่า มีบุตรหลานของท่านนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของ ดินเศษทราย ไอ้เศษขี้ดินพวกนี้ที่ไปเล่นตามสนามต่างๆสนามเด็กเล่นก็ดีกลับมาจากโรงเรียนแล้วแบบโอ้โหลูกเอ้ย เสื้อเละเทะไปหมดเลยมันเป็นยังไงนะกับน้ำยาซักผ้า Wash World ของเรานะครับอ่ะนะครับเรามีเสื้อนะครับนี่นะครับเสื้อขาวนะครับ แล้วก็เอาเศษขี้ดินมาเลยฮะไม่ต้อง โอเคครับผมมาเลยฮะ ปรับเข้าไปนี่นะครับพอไหมฮะโอเค รู้เรื่องเลยนะครับตัวนี้กลับมาบ้านโอ้ลูกเอ้ย เจอขี้ดินแบบนี้นะครับถ้าเป็นหลายคนก็กุมขมับกันไปนะฮะแต่เราใช้น้ำยา Wash World นะครับเดี๋ยวเราทดลองกันวางแล้วก็น้ำยา Wash World เทครับผม นะครับเทลงไปบนคราบที่ ฝังลึกอยู่บนตัวเสื้อนะครับนี่ จริงๆมันเหมือนกับเป็นแมจิกอะไรอย่างหนึ่งนะฮะที่ ต้องบอกว่า Wash World นี่เอาอยู่นะครับสำหรับ คราบสกปรกหลายๆคราบฝังแน่นที่อยู่บนเสื้อนะครับ นะครับนี่สังเกตดูเป็นไงฮะขี้ดิน ขี้ทราย ดินธรรมดาก็ว่ายากแล้วนะครับอันนี้ปุ๋ยสีดำนี่นะฮะ ต้องบอกเลยว่ายากเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองซักกันดูนะครับว่าลงน้ำกันดูว่าหลังจาก เจอ Wash World ไปแล้วนะครับเสื้อตัวนี้สังเกตได้เลยเห็นไหมขี้ดินแตกออกมาเป็น เม็ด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 เห็นออกมาแยกออกมาเลยแยกตัวออกมาจากเสื้อเลยนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับ โอเคไม่เป็นไรเอาให้ดูก่อนเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับเสื้อตัวนี้ จากเมื่อกี้เปื้อนคราบสกปรกตอนนี้ขาวสะอาด หมดจดนะครับด้วย Wash World ของเรานะครับผ่านครับตัวนี้ สุดท้ายครับเรามีไฮไลท์ที่พวกท่าน จะทึ่งตะลึงฮะ นี่ครับสีครับสีฮะ ตัวนี้เป็นตัวเด็ดเลยนะครับที่ ลูกๆบุตรหลานของทุกคนนะครับที่ไปโรงเรียนแล้ววันนี้สีก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ออกยากบนเสื้อของบุตรหลานของท่านนะครับเราจะมาทดสอบกันกับ เสื้อนะครับ หมดแล้วนะเมื่อกี้ไม่มีสีแล้วนะผมมีแต่สีเหลือง เอาเสื้อสีเหลือง
ตัวนี้ก่อนไหมคะ
ตัวไหน
ตัวเมื่อกี้
ได้แล้วครับอันนี้เสื้อตัวเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาดูกันกับ เสื้อสีเหลือง นะครับกับสีเหล่านี้ นะโอเคครับผม นะฮะ ทดสอบกันเลยโอ้โห พอบีบเข้าไปก็กระจายนะฮะสีฝังตัวแน่นเลยนะครับ นี่นะฮะ สีฝังตัวกันเลยนะครับ กระจายตัวกันเลยมือป้ายไปเลยครับตอนนี้ ออกไม่ออกเราไม่รู้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองนะฮะ ผมยังไม่เคยลองนะครับอันนี้ลองกับท่านผู้ชมพร้อมๆกับผมไปเลยนะฮะนี่โชว์ให้ท่านดูหน่อยว่าเป็นยังไงครับเสื้อตัวนี้ถ้ามาเจอสภาพแบบนี้แล้ว นอกจากกุมขมับแล้วยังต้องจกกระเป๋าซื้อเสื้อตัวใหม่กันด้วยนะฮะ เรามาใส่ Wash World ก่อนครับก่อนอื่น เอา Wash World เทไปก่อนครับ ปาบเข้าไปนะครับโอเค แล้วทีนี้เราจะมาขยี้ให้เข้าที่ก่อนครับ นะครับสังเกตได้ว่าสีเริ่มมีการแตกตัวออกมา เนี่ยฮะซักผ้าไปเป็นกองใหญ่ขนาดนี้ผมใช้น้ำยาไปแค่นิดเดียวเองนะครับเนี่ย นะฮะน้ำยายังใช้ไปหน่อยเดียวเองนะครับ ต้องบอกเลยนะว่า Wash World เราเข้มข้นมากมีความเข้มข้นสูงแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงมากกับน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มของเรา
เอาแล้วไม่อาบน้ำไปด้วย
นะครับ <laughs> อ่ะระหว่างที่เขากำลัง ซักผ้าด้วยน้ำที่2นะครับเราไปคุยกันต่อในเรื่องของน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่ม Wash World หลายคนบอกว่ามันต่างกับน้ำยาปรับผ้านุ่มทั่วไปอย่างไร น้ำยาปรับผ้านุ่ม Wash World เราไม่ต้องแช่ครับผมเราสามารถผ่านน้ำแล้วเอาขึ้นมาได้เลยจับเวลาลง 1 2 ขึ้นเลยครับ2วินาทีเท่านั้นผ้าคุณหอมติดทนนาน45วันถ้าคุณใช้น้ำยาผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มที่เป็น แบรนด์หลายๆแบรนด์ตามท้องตลาดคุณจะต้องแช่อย่างน้อย 5-10 นาทีนะครับในการที่จะให้ประสิทธิภาพมันเต็มที่เกิดความนุ่มความหอมแต่ Wash World คุณสามารถซักผ่านน้ำได้แล้วคุณลองจินตนาการตามผมดูว่าเวลาคุณไปซักในสะดวกซักเนี่ย เครื่องซักผ้ามันค่อนข้างเร็วไซโคมันเร็วน้ำมันออกเร็วน้ำมันออกน้อยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มทั่วไปมาลงเนี่ย ยังไงก็ไม่หอมนะครับยังไงก็ติดยากแล้วก็นุ่มยากด้วยแต่เพราะส่วนผสมของเราน้ำยาปรับผ้านุ่มของเรามันเป็นส่วนผสมพิเศษ และเป็นส่วนผสมออร์แกนิกด้วย ทำให้ถนอมผิวและถนอมผ้านอกจากนั้นแล้วถนอมเครื่องด้วยทำให้เครื่องไม่เป็นคราบ นะครับคุณเอาน้ำยาเราเทลงไปในน้ำยาที่เครื่องตัวเบของเครื่องนะครับปรับซักผ้านะน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่เข้าไปคุณไม่ต้องแช่ผ้าครับเพียงน้ำยาเราผ่านผ้าเท่านั้นกลิ่นคุณก็หอมยาวนานถึง45วันคุณจะอบร้อนแค่ไหนจะเปิดความร้อนสูงสุดแค่ไหนผ้าคุณยิ่งร้อนยิ่งหอมนะครับอันนี้เป็นสูตรของ Wash World แล้วที่สำคัญคุณขยี้แล้วผ้าคุณจะหอมติดออกมาติดมือคุณโอเคเสร็จแล้วครับโอ้โห นี่เสื้อเมื่อกี้นะครับสภาพ คุณดูครับสภาพเมื่อกี้กับสภาพตอนนี้ฮะ แตกต่างกันราวฟ้ากับดินนะครับนี่นะครับ ยังซักไม่เสร็จดีนะครับขนาดน้ำที่2คุณดูดิ สียังเป็นสีฟ้าเลยอะ ยังไม่หมดเลยนะครับ นะฮะ อันนี้เราซักให้ท่านดูจริงๆนะแบบ real real life ไม่มีการเฟกอะไรใดทั้งสิ้นออกคือออกไม่ออกคือไม่ออก ถามว่าท่านพอใจไหมกับสิ่งที่ท่านเห็นอันนี้ก็ลองไปคิดพิจารณาดูนะครับกับประสิทธิภาพของน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มผมขอดูเสื้ออีกรอบนึงฮะ นะครับ ถามท่านทุกคนว่าพอใจไหมกับสิ่งที่ท่านเห็นนะครับนี่ นะครับขอดูข้างหน้าอีกทีครับ นะครับพอใจไหมครับ ถ้าท่านคิดว่าขนาดนี้ออกขนาดนี้ท่านพอใจโอเคครับอันนี้ผ่านนะครับ นอกจากที่เราได้เห็นสิ่งต่างๆนะครับจากการ demo ในวันนี้แล้วเนี่ยท่านก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์ของ Wash World ของเรานะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่ติดตามชม Wash World วันนี้เรามีน้ำยาหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็น Auto Feed เหมาะสำหรับเครื่องซักผ้าที่ท่านใช้แบบ Auto Feed ไม่ต้องไปซื้อน้ำยาแพงๆไม่ต้องไปนั่งผสมเอง นะครับท่านสามารถใช้น้ำยาซักผ้า Auto Feed ของ Wash World โดยตรงจากอุตสาหกรรม โดยเกรดอุตสาหกรรมที่ทำให้เครื่องของท่านเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวน้ำยาบูดนะครับ ส่วนน้ำยาซักผ้าที่เป็นสูตรมือสูตรน้ำที่เราเอามาซักเครื่อง ก็เป็นสูตรที่มีความเข้มข้นสูง หอมยาวนาน 45 วัน เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อน้ำยาที่เป็นแบรนด์แพงๆ Wash World จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในท้องตลาดมากว่า 60 ปีแล้ว ในความสัมพันธ์กับน้ำยาซักผ้าแบรนด์อื่น ๆ หรือว่าแบรนด์ Cross Super ที่เราได้มีโรงงานซักผ้าคุณตาเป็นเจ้าของ วันนี้เราได้มาทำแบรนด์เองก็คือแบรนด์ Wash World เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจในประสิทธิภาพกับคุณภาพของ Wash World ของเราได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็สนใจสั่งซื้อติดต่อ Wash World ในเว็บไซต์ washworldproducts.com หรือ Facebook นะครับ Facebook พิมพ์คำว่า wash เว้นวรรค world แล้วคุณก็เข้าไปทักแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมง วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ